สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะครับผม ในคลิปนี้ก็จะนำเสนอเกม tacticool กันเหมือนเดิมนะจ๊ะ พร้อมแล้วก็กดพร้อมปุ๊บ กดพร้อมแล้วโอเค แล้วเดี๋ยว มา เดี๋ยว คุณผู้ชมนะฮะก็ต้องอย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่องก้อบแก้บกันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับผม เดี๋ยวรอสักครู่จ้า เอาละครับ ตอนนี้กลับมาต่อในเกมครับผม มากาจาลีนะ ต่อไปนะมาฝากระเป๋า Area 39ด่านแรกๆที่ทุกคนต้องเคยเล่นแน่นอน ด่านนี้มาครับ พร้อมแล้วลุย เอามากาจาลีโอ้เดินไปสิ ไปสิจ้ะมาแล้วจ้ะ โอ้โหรถมาก่อนจ้ะ อะไรนะจ๊ะ แอบสิจ๊ะ ระเบิดฟันจ้ะ ทำงานจ้ะ ระเบิดฟันทำงานก่อนจ้ะ ระเบิดฟันทำงานไปจ้ะ เครื่องระเบิดฟันรัวๆ เครื่องระเบิดฟันรัวๆไปก่อน ไม่ได้หรอก ดักไว้ก่อนครับเอาเครื่องระเบิดฟันรัวๆไว้ก่อนครับแต่ไม่ได้หรอก พวกนี้เผลอไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวซอมบี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาดอดพวกนี้ก่อน เนี่ยผมจะดอดพวกนี้ นี่ ซอมบี้ผมก็เก็บไว้อะเพราะว่าเขาสนใจที่ซอมบี้นะ ไม่แทบจะไม่สนใจที่คนเท่าไหร่ นะ ก็จะมาเก็บแล้วครับผม ตอนนี้ไล่เก็บแล้ว ไล่เก็บไปแล้วครับ หมุนกล้องช้าไปหน่อย รีโหลดแป๊บ ไปครับ โอ้โห ถ่วงเวลาได้ ถ่วงเวลาให้เพื่อนได้โอเคเหมือนกันฮะ <laughs> อ๋อ <laughs> มา ลุยต่อครับ ลุยต่อ นะครับ มาที่จ้ะ ก็มาที่จ้ะ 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 เอาลุยต่อเลยจ้ะ เอาแล้วครับ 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 ตอนนี้ เอาละ อุ๊ย ระเบิดหลบมาแน่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เผอิญว่าด่านนี้ผมค่อนข้างชำนาญสักในระดับหนึ่งนะ มันก็เลยจะนั่นหน่อยนึง อุ้ย รีโหลดก่อน ยิงในตัว sniper ยัง snipe สายส่องผมวางกับดักอย่างผมนะ บอกตามตรงว่า <laughs> หนมแล้วเนี่ย หนมแล้ว มีเพื่อนจัดการให้นะครับ ไปครับ เปิดทางให้ปุ๊บ ผมเฟี้ยงเบิดไปแล้ว ดักอีกสักอันนึง โอ้โห ว่าจะมาดัก เดี๋ยวขึ้นไปดักข้างบนดีกว่า ขึ้นไปสไตล์เดิมดีกว่า ขึ้นไปดักข้างบนดีกว่า นะ sniper มันต้องอยู่ที่สูง อันแน่ นะฮะ มันเป็น ยุทธวิธีทางทหารอย่างหนึ่งนะครับ นี่ดักย้อนแบบดักแบบย้อน นี่ฝั่งนี้ยังมีซอมบี้อยู่นะ นี่เอาล่อซอมบี้มาครับ ล่อซอมบี้มา ปุ๊บแอบมาครับ แอบมาครับ ดุ่มๆมาแล้ว ดุ่มๆมาต่อแล้ว ดอดมาแล้ว เปิดทางให้เพื่อนครับ เปิดทางให้เพื่อน เอาส่องกันแล้ว เอางงแล้ว งงแล้ว ลืมไปแป๊บมาต่อแล้ว มาต่อแล้วครับ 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 โอเค เคลียร์ครับ ฝั่งนู้นมี2คนนะ ซ้ายขวานะครับผม อยู่ที่ 11 นาฬิกาตอนนี้จะมา 12 แล้ว 11 ครึ่งเฮ้ย นั่งสิ ไม่ใช่ผมจะม้วนตัวนะแวบเติมนั่งเติมเลือดแล้ว แล้วก็ ทางที่ดีก็ต้องดักไว้อีกสักอันนึงครับ อุ้ย ดันมายืนเลยเขายิงเฉย แต่เพื่อนก็ได้ลุกคืบมานะ โอเค ด้านซ้ายนี่เคลียร์แล้วเดี๋ยวผมจะไปด้านขวาต่อ เอาชนะเฉยแหม 10-9 โอ้เลข9เลขสวยเลย เป็นไงแล้วเด็ดจัด <laughs> เอาละครับก็กลับมาต่อกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โห มากันแบบนี่มาอีกแล้วครับเหล่าโกเซนทั้งหลายนะครับผม ต้อง ขออนุญาตเปิดไมค์นะครับผม เพราะว่าเราอยู่ ด้วยกันเองนะ ผมขออนุญาตเปิดไมค์นะครับ ทุกคนนะฮะผมขออนุญาตเปิดไมค์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ คุณดานะครับก่อนหน้านี้ที่หลาย ๆ คลิปที่ผมเรียกเธอว่าคุณบัตเตอร์ฟลายนะครับผม จริง ๆ แล้วเธอชื่อคุณดานะครับผม ส่วนตอนนี้ก็คุณออมสุดหล่อนะครับผมก็น่าจะชื่อออมมาแหละนะตามสมชื่อแกนะครับ นะฮะแล้วก็จานแชมป์นะครับนี่เช่นเคยฮะจานแชมป์จานลีนะครับผม ตอนนี้อยู่ด้วยกันนะครับผมกับช่อง YouTube นะฮะกับแก๊ป Channel นะ คุณดาพร้อมแล้วครับลุยเลยครับผมมาพร้อมแล้วจานแชมป์มาครับผมลุย มาครับ ส่องต่อเรื่อยๆครับผมตอนนี้เพราะว่าเราต้องคอยคุ้มกันฮะมาครับ นี่ผมอัปเกรดระเบิดมาเพื่อด้วยความนี่เลยนะให้มันแบบ <laughs> ให้มันว่ะ <laughs> ให้มันระเบิดนานๆหน่อยให้มันอยู่นานๆหน่อยแล้วก็ผมเพิ่มจำนวนลูกระเบิดครับเป็น4ลูกนะตอนนี้ระเบิดฟันผมอะเนี่ยเห็นไหมมันจะโยนได้ต่อเนื่องหน่อยนึงถ้าเป็น4ลูกเนี่ย จะรอ reload สักแป๊บนึงเนี้ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะ โยนได้ต่ออีกสักลูกเนี้ยมาครับเพื่อต่อชีวิตเราไปได้ต่อนะแล้วก็แอบต่อครับ จะได้เห็นการกระทำของเพื่อนนะครับฝั่งนู้นยังไง อุ้ยเดี๋ยวผมโดนแล้วผมโดน โอเคเนี่ย <laughs> ต้องขออภัยนะครับทีมต้องขออภัยนะครับทีมเพราะว่า ผมอาจจะกากไปนิดนึงเล่นไปด้วยพากไปด้วยนะครับต้องขออภัยจริงฮะ แต่เพื่อความสนุกสนานของท่านผู้ชมนะครับ ในการรับชมคลิปนะครับก็อาจจะมีหลุดบ้างรั่วบ้างนะตอนนี้วิ่งตามคุณดำมาชัยชนะเฉยเลยวิ่งตามรอบเดียว <laughs> โดนกล่องทับตายเฉย <laughs> อย่างนั้นเอง โอ้โหเอาละครับตอนนี้มาต่อที่ทีมเดธแมทนะ ด่านถนัดของผมเลยนะครับทีมเดธแมทเนี่ย นะที่สนามยิงปืนนะครับผม แต่ว่าเสียดายโกเซนท่านหนึ่งหลุดออกไปนะครับผม นะครับผมขออนุญาต เปิดไมค์นะครับผมตอนนี้ มากับคุณออมนะครับผมอาจารย์ออมนะ แล้วก็คุณดานะครับผมคุณดาคุณบัตเตอร์ไฟที่ผมเคยเรียกไปในหลายๆคลิปนะครับก่อนหน้านี้นะครับผม โอเคแล้วก็คุณ ตอนนี้ที่เข้ามาที่มาทับเสริมแทน จานแชมป์นะครับก็คือคุณเพเยอร์7843นะฮะแล้วก็จารีนะจารีแกน่าจะอยู่แถวๆนู้นแหละสักที่หนึ่งนะครับ มา พร้อมแล้วก็ลุยครับเดี๋ยวดักไว้นี่สักอันหนึ่งครับมาคุณได้แกอยู่โอ้โหแล้วศพตัวเองทำให้ระเบิด เด็ดจัดนะฝั่งนู้นเดี๋ยวนะผมต้องนี่ละ ผมต้อง เปลี่ยนแผนการเล่นใหม่แล้วด่านนี้มั่นใจมากนะมั่นใจมากเลย ว่า ตัวเองเนี่ย ถนัดนะฮะแต่ตอนนี้ยุทธวิธีการเล่นมันเปลี่ยนไปแล้วนะแค่2 เดือนเอง แค่2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยุทธวิธีการเล่นนี่เปลี่ยนไปอย่างสูงเลยเปลี่ยนไปมากเลย มาสิจ๊ะอุ้ย เดี๋ยว เรียบร้อย ลงก่อน <laughs> อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ใช่คน <laughs> โอ้โหเนี่ยอยู่ไม่ใช่คนโดนยิงเลยเป็นไงล่ะสะใจจัดแต่ฝั่งเราคะแนนยัง27-12ครับนะตั้งสมาธิดีๆก่อนแป๊บนึงครับ ไปครับ จานออมบอกว่าสู้ๆครับจารีครับคุณดานะครับ คุณดาบอกว่าเปิดนะมาครับ เราจะเล่นกันแบบไหนดีฮะเล่นยุทธวิธีไหนเล่นยุทธวิธีทางแบบอาวุธหรือว่าจะมีดเอามีดฮะมีดก็มีดครับ ดักไว้ครับ ดักไว้ก่อนแล้วครับตอนนี้อยู่รวมกันฮะรวมกันเราอยู่นะรวมกันตายหมู่นะแยกหมู่ตายเดี่ยวนะ แวบมานี่ก่อนแล้วระเบิดลูกใหม่มานี่จานมาเร็วจาน <laughs> วิเดี๋ยว อัพระเบิดเป็นอีกเพิ่มอีกดีกว่าระเบิดฟันเนี่ยโยนแล้วสะใจดีเกินนะฟันหนาดีจังเลย มีไหนกันหมดแล้ว <laughs> กำแอบก็คุณดาก่อนนะแป๊บนึง นี่ อุ้ยเดี๋ยวปุ่มมันอยู่ตรงนี้ แบบเรื่องโอเค มาโทษที นี่สิ ส่องไกลๆหน่อยโอเคฮะ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณดานะครับผม นะฮะ ดาบอกไปครับลุยต่อเลย เดี๋ยวก็ไปต่อเลยจ้ะ reload อะไรเสร็จหมดแล้วนะ reload เดี๋ยว ผมเปิด ระวังครับจานอมระวังนะจานระเบิดอยู่ข้างหน้าผมต้องระวังสิ มาช่วยจานออมหน่อยไปก็จานออมนะครับรอบนี้ มาก็จานออมนะ มาฮะตอนนี้ มาซะหน่อยโชว์ตัวจานออมหน่อยครับ นี่ผู้กล้าใส่หมวกคาวบอยอย่างเท่อะ เฮ้ยลองไหมลองปืนสักรอบไหม เล่นไม่เป็นนะปืนเนี่ยผมยิงไม่เป็นจริงมันไม่มีที่เล็งอ่ะแล้วผมเล็งไม่เป็นจริงผมยิงมั่วหมดนะตอนนี้ เนี่ย อัดตรงนี้ดีกว่าไหม อัดเดี๋ยวหาจุดเจอแล้ว อัดแล้วครับ อัดแล้วครับ อัดไปแล้วครับอัดไปแล้วครับอัดไปอย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอ้โหไฟลุกข้างหน้าโค้ชไรเดอร์เอ้ยเดี๋ยวเพื่อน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 หยุดยังไงหยุดยังไงหยุดยังไงลงลงลง แล้วเอาใหม่ใหม่โอเคโอเค <laughs> จังไป เฮ้ยอ๋อ reload ในตัวนี่หว่าเพื่อนเต็มหมดเดี๋ยวต้องระวังหลังให้เพื่อนครับ นี่ระวังหลังให้เพื่อนนะ เป็นไงเด็ดจัดเลยตอนนี้ โอ้โหมาครับระวังหลังแล้วก็ลืมตัวเองครับยิงนี่ support ไปครับ ทะลุช่องไปเอาจานลีจานลีจานลีระวังใจเย็นจาน นี่จานลีบอกนี่โอ้โหท่าโคตรเท่ โอ้โหจานลีท่าโคตรเท่เลยครับตอนนี้ นี่ครับแล้วก็จานออมสุดหล่อจานออมวิดพื้นโชว์เฉย <laughs> มีเต้นโชว์ด้วย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ 91-17 นะโอเคคลิปนี้สนุกสนานไปนะเดี๋ยวคลิปหน้าสนุกสนานกว่านี้แน่นอนนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ก้อบแก้บ Channel นะจ๊ะเดี๋ยวมาใหม่